ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะแนนก็ต้องขออนุญาตนะคะ เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็คุณนะคะ โดยที่ ไม่มีพลังงานของแนนเข้ามาเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะคะ โดยที่ไม่ติดกันต่อกันเนาะ ฉะนั้นแล้วค่ะพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ก็ขอให้ใช้สติและก็วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ Knight of Cups นะคะ แล้วก็ Five of Pentacles เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกกับคุณว่าบางครั้งบางทีอะค่ะ สิ่งที่มันยากลำบากที่คุณมองว่ามันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้อะมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ กับผู้อื่นคุณอาจจะไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน แต่ในตอนนี้ในเวลานี้นะคะ คุณไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่จะตามมาในอนาคตได้ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ มันจึงเป็นเหตุผล ที่ว่าทำไมคุณถึงไม่สามารถที่จะโฟกัสกับสิ่งต่างๆ รอบตัวของคุณได้ เพราะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้นนะคะ มันยังไม่ถึงเวลาของมัน ฉะนั้นแล้วอะค่ะ ช่วงเวลานี้เนาะทำในสิ่งที่ คุณคิดว่ามัน เหมาะสมสำหรับตัวคุณและเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณจริงๆค่ะ มันถึงจะผ่านสถานการณ์นี้ได้นะคะ ความยากลำบากในเรื่องของการงานการเงินนะคะ มันเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เป็นเรื่องของส่วนกลางนะคะ ในบางคนนะคะอาจจะไม่ได้เป็นของคุณนะในจุดนี้นะคะ ความยากลำบากทางการเงินเนี่ย เพราะว่า วิถีการใช้ชีวิตทุกอย่างมันจะถูกปรับเปลี่ยนทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามแต่นะ ผู้มีบารมีเสมอกันเท่าเทียมกันจะถูกคัดแยกไปอยู่ในพื้นที่เดียวกัน นะคะ ในช่วงระยะเวลาปี 2 ปีนี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ความขาดแคลนนะคะ มันก็อาจจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ที่ มีพลังงานของความ ประจุลบอะค่ะ เป็นพลังงานที่เป็นคลื่นความถี่ที่ เป็นพลังงานของความดี เป็นพลังงานของความสุขอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่า พื้นที่ไหนมีพลังงานเหล่านี้น้อยนะคะ ก็จะโดนเยอะนะคะ โดนเคลียร์เยอะ แต่ถ้าพื้นที่ไหนมีพลังงานเหล่านี้เยอะ นะคะ โดยที่แบบมีผู้กระทำพลังงานเหล่านี้เพียงแค่ 1% ของพื้นที่นั้นนะคะ ก็จะว่างปลอดภัยแค่ในพื้นที่ที่ แค่คนคนนั้นที่จะปลอดภัยแต่ส่วนอื่นนั้นนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องเป็นไปตามระดับ คลื่นความถี่ ของมนุษย์ในพื้นที่นั้น นะคะฉะนั้นแล้วอ่ะมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้บางทีอะค่ะ จึงจำเป็นที่จะต้องถูกคัดแยก การคัดแยกในครั้งนี้และการคัดแยกในที่นี้นะคะเป็นการคัดแยกโดยความดี นะคะและตามความยุติธรรมที่สุดความดีในที่นี้นะคะก็คือสิ่งที่ ทำให้ตัวเองและผู้อื่นนะคะด้วยเจตนาที่ไม่คิดที่จะทำร้ายใครและไม่คิดที่จะอิจฉาริษยาดูหมิ่นเหยียดหยามใครนะคะไม่ก้าวล่วงชีวิตผู้ใด ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแต่นะคะ ถ้าไม่ใช่หน้าที่ของคุณในการทำหน้าที่บางอย่างนะคะคุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้อง ทำบางอย่างฉะนั้นแล้วอะค่ะขอให้คุณเข้าใจว่าในเมื่อมันเป็นหน้าที่คุณก็ต้องทำในขอบเขตที่หน้าที่ของคุณทำได้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่มันเป็นแบบนั้นเสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะขอให้คุณทำตามหน้าที่และทำตามขอบเขตหน้าที่ที่คุณสามารถที่จะทำได้นะคะมันไม่มีอะไรหรอกค่ะที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้โดยที่ คุณต้องการ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของคนอื่นฉะนั้นแล้วอะค่ะกรรมใครผู้นั้นต้องรับผิดชอบด้วยตัวของตัวเองนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะคะแนนก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับทุกไลค์คอมเมนต์ Subscribe แล้วก็ทุก thanks มากๆเลยนะคะแนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย